หมาผี ลำแสงไฟฉายพุ่งชำแร่ม่านความมืดสีดำแห่งป่าดงอันทะมึนทึนทึก มีความเงียบวังเวงน่ากลัวจนอกสั่นขวัญกระเจิงครอบคลุมอยู่โดยทั่วไปทุกตารางนิ้ว แมลงกลางคืนกรีดปีกบรรเลงกล่อมเป็นมโหรีของป่า มันทำให้น่ารื่นรมสำหรับผู้ที่ฟังด้วยหัวใจรื่นเริง และในขณะเดียวกัน มันอาจให้ความรู้สึกแปลเปลี่ยนเป็นอื่นกับคนฟังอีกประเภทหนึ่ง แต่สำหรับคนทั้งสามในเวลานี้หัวใจแต่ละดวงไม่ได้สดับอยู่กับสรรพเสียงแห่งธรรมชาติกลางคืนเหล่านั้นเลย หัวใจของผู้ใหญ่เข้มทุกวินาทีมันเต้นเร้าอยู่ด้วยความแค้นแทบจะคลั่ง ทะเล็ดออกมาแสดงอำนาจนอกอก ทุกย่างก้าวและทุกเสี้ยววินาที เขาจดจ่ออยู่กับการเด็ดชีพไอ้หมาดำ เขาภาวนาให้มันโผล่ออกมาจากที่ซ่อนเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี ปืนในมือจะได้กำปนาตเสียที สำหรับเจ้าขามผู้เป็นลูกชายเขากำลังมีความรู้สึกห่วงหน้าพะวงหลัง เขาไม่อยากจะแยกห่างจากปลางสาวรักและได้ตกเป็นเมียของเขามาหยกๆนี้เอง เขายอมรับว่ารักสาวงามคนนี้ยังยอมถวายชีวิต ทำไมคนอย่างหล่อนจึงเด็ดเดี่ยวนักก็ไม่รู้ทั้งๆที่ไม่ใช่โครงการอะไรของหล่อนเลยสักนิดเดียวในการล่าหมาครั้งนี้แต่หล่อนก็เอาจริงเอาจังกับมัน นั่นอาจเป็นเพราะหล่อนรักเขาอยากมีส่วนร่วมในกิจธุระของเขา หล่อนเตรียมตัวเตรียมใจเพื่อเข้ามาเป็นสะใภ้ผู้ใหญ่บ้าน และจะได้ครองตำแหน่งเมียผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ในอนาคตอันไม่ไกลนี้ ทางด้านของปราง หล่อนรู้สึกตื่นเต้นอย่างประหลาด ชีวิตของหล่อนไม่ได้มีรสชาติอย่างนี้บ่อยนะ หล่อนอยากใช้ปืน หล่อนชอบการผจญภัย มันทำให้ชีวิตมีความหมายยิ่งขึ้น ฉับพลันนั้นเหมือนมีความเคลื่อนไหวอยู่ที่เบื้องหน้า ข้างพุ่มไม้ใบหนานั่น ปลายปากกระบอกปืนเล็งอยู่ที่จุดจุดนั้นทันที และแสงไฟฉายพุ่งตรงจับจ้อง ครั้นสืบเท้าเข้าไปใกล้และได้เห็นถนัด เปล่าเลยมีแต่ใบไม้เท่านั้น ตอนนี้เสียงหอนของไอ้หมาปีศาจดังขึ้น ปรางเงี่ยหูฟังอย่างถนัด ทิศทางของมันมาจากทางด้านในของป่า หล่อนลัดเลาะฉับไว พาตัวผ่านทางเดินแคบๆล่วงเข้ามาถึงใจกลางป่าที่ชาวบ้านถากถางทำไร่พริกมะเขือ วูบหนึ่งแสงไฟฉายกลาดให้เห็นคันโพงไม้ไผ่สำหรับโพงน้ำบาดาลขึ้นมาจากบ่อลึก เป็นบ่อที่ชาวไร่ขุดเอาไว้ใช้น้ำรดพืชผลเกษตรของตน พลันนั้นเงาดำวูบหนึ่งผ่านแสงไฟฉาย หญิงสาวตวัดสายตามองตาม ไม่ทันรู้แน่ว่ามันคือสิ่งใด เงาดำมหึมานั้นก็โผลเข้าใส่ มันเหินออกมาจากชายป่าเห็นใบไม้พลิ้วไหวแหวกเป็นช่อง สองพ่อลูกส่องไฟฉายมาพบกันที่ชายป่าด้านหนึ่ง ท่าทางของเจ้าลูกชายดูร้อนรนจนผิดสังเกต พ่อเห็นปลางไหม อ้าวไม่ได้ไปด้วยกันหรือ เขาแยกไปอีกทางหนึ่ง อูวะทำไมปล่อยให้ไปอย่างนั้น ลูกเต้าเขาเป็นอะไรไปมึงจะทำยังไง ออกหาเดี๋ยวนี้เลยทำเรื่องยุ่งแล้วไหมล่ะมึง ข้าน่ะหาจนทั่วแล้วนะพ่อไม่เชื่อพ่อลองดับไฟสิ ถ้าเขาอยู่บริเวณนี้เราต้องเห็นแสงไฟบ้าง นี่ไม่มีเลย ไฟฉายทั้งสองดวงดับแสงลง สองพ่อลูกกวาดตามองฝ่าความมืด หัวใจของคนทั้งคู่เต้นแรง ไม่มีจริงๆไม่มีแสงสว่างลอดออกมาจากทางด้านไหนของป่าเลยแม้แต่น้อยแม้เท่าแสงหิ่งห้อยก็ไม่มี ท่าทางจะไม่ได้การเสียแล้วละมึง มันหนีกลับบ้านไปแล้วหรือยัง ไม่มั้งพ่อปลางไม่ทำอย่างนั้นหรอก ขามพูดท่ามกลางความมืด ก่อนที่ข้าจะออกค้นหาข้าเหมือนได้ยินเสียงผิดปกติ แต่มันก็เป็นเสียงอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่ออก แต่เสียงนั่นมันทำให้ข้าเกิดความสังหรณ์ใจอย่างประหลาด มันชอบกลนะพ่อ ใช่ มันแปลกมากก่อนอื่นเราต้องช่วยกันค้นหาอีกครั้งแล้วมึงค่อยไปตามดูที่บ้าน บางทีมันอาจกลับบ้านไปแล้ว สองพ่อลูกแยกย้ายกันค้นหา กล้าแสงไฟไปทุกหลืบแมกไม้เท่าที่ใจคิดว่าจะพบพานผู้ที่ตนกำลังต้องการพบ แสงไฟแหวกความมืดรุดหน้าไปไม่ลดละ เสียงหมาหอนขึ้นทางแนวป่าอีกด้านหนึ่ง ผู้ใหญ่เข้มหยุดกึก เสียงของมันฟังน่าเกลียดระคายรูหูเหลือเกิน อยากจะปรี่เข้าไปยิงให้พรุนเสียเหลือเกิน แม้เขาจะมีความแค้นเคืองกับมันสักเพียงใด แต่เวลานี้เขามีความห่วงหญิงสาวผู้จะมาเป็นลูกสะใภ้ในอนาคต หล่อนได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย ถ้าหล่อนเกิดอันตรธานหายไปจริงๆพ่อกับแม่ของหล่อนจะว่าอย่างไร ความผิดมันจะตกอยู่ที่ตัวลูกชายของเขาวันยังค่ำ มันไม่น่าพาออกมาด้วยเลยนี่นา มันหาเรื่องยุ่งชัดๆแค่แอบไปอยู่กับลูกสาวเขาครึ่งนางกลางคืนจนดึกจนดื่นเท่านั้นก็มีความผิดมากมายพอแล้ว แต่นี่ดันพาออกมา ไม่ว่าหล่อนต้องการตามมาหรือไม่ก็ตาม แต่ถ้าล่องหนไปอย่างนี้มันก็มีความผิดอยู่วันยังค่ำ เขาได้ยินเจ้าขามกูเรียกชื่อของหล่อนหลายครั้ง เวลาล่วงไปท่ามกลางความเครียดของคนทั้งสอง เหงื่อออกชุ่มด้วยกันทั้งสองคน แสงไฟฉายอ่อนแรง เช่นเดียวกับแข้งขาและสมองของคนที่ค้นหาเปลี่ยยังไม่เคยเป็น พากันทรุดลงนั่งเอาหลังพิงโคนไม้ ดับไฟออมแสงคุยถามไถ่กันในความมืด จะเอายังไงดีกันล่ะพ่อ มึงเจออะไรมั่งหรือเปล่าล่ะ ไม่มีเลยพ่อแม้แต่อะไรสักนิดก็ไม่มีทิ้งให้เห็น หรือปลางจะกลับบ้านไปอย่างพ่อว่าแต่ข้าก็ไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ ปลางจะไปไหนก็ควรจะบอกเราก่อน และอีกอย่างคงไม่อยากกลับง่ายๆหรอกเพราะก่อนมาเขาอ้อนวอนข้าจะตาย ความจริงข้าไม่อยากเอามาด้วยเลย เราอย่าพูดอะไรกันเลยมึงตะโกนเรียกมันได้ยินเสียงอะไรบ้างหรือเปล่า ขามส่ายหน้าในความมืด ไม่เลยพ่อ มีแต่เสียงของข้าเท่านั้นที่สะท้อนกลับมา งั้นเราเห็นทีต้องกลับ กลับหรือพ่อเรายังกลับไม่ได้นะเป็นตายยังไงก็ต้องพบปลางเสียก่อน กลับไปดูที่บ้านของมันก่อนถ้าไม่เจอแล้วค่อยคิดกันใหม่ สองพ่อลูกลุกขึ้นยืนเงียบๆพ่อจะไปกับข้าหรือเปล่าข้าชักใจไม่ค่อยดีมันหวั่นๆใจยังไงก็ไม่รู้ ไป กูก็ร้อนใจเหมือนกันอยากรู้ว่ามันน่ะหายไปทางไหน แสงไฟฉายแดงๆนำทางลัดเลาะไปตามชายป่าตัดออกสู่ทางล้อเกวียนในเวลาอันรวดเร็ว ความว่างเปล่าของบ้านหลังใหญ่ปราศจากสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าคน และคนคนนั้นเป็นหญิงสาวที่ชื่อปลาง นั่นคือคำตอบสำหรับสองพ่อลูก ผู้ใหญ่เข้มและเจ้าขามลูกชาย ทุกซอกทุกมุมต่างค้นหากันจนหมด ไม่มีเลยแม้แต่เงาของหญิงสาวก็ไม่มี และนอกจากนั้นร่องรอยที่หล่อนหวนคืนกลับบ้านมาก็ไม่มี ไม่ว่าจะเป็นไฟฉายเดินทางรองเท้าเสื้อกางเกงชุดที่หล่อนสวมใส่ไป ขามจำได้ดีแม้กระทั่งอาวุธปืนสั้นกระบอกนั้น ขามหน้าเสียและสีหน้าของผู้ใหญ่เข้มก็ไม่ผิดกัน ทำยังไงดีล่ะพ่อ ยังยังไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นกลับไปหารือกันที่บ้าน แล้วบ้านนี้ล่ะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เหรอ ข้าวของเขามีมากนะพ่อให้ใครมานอนเฝ้าดีไหม ผู้ใหญ่เข้มไม่ทันตอบคำถามลูกชาย เสียงไก่ตัวแรกก็ขันขึ้น และต่อมาก็เพรียบไปทั้งหมู่บ้าน ตายละนี่มันจะสว่างแล้วหรือนี่ งั้นเราไม่ต้องห่วงบ้านหลังนี้แล้วจะรุ่งสางอยู่แล้ว เราห่วงลูกสาวของเขาดีกว่า ผู้ใหญ่เข้มเดินนำหน้าลูกชายออกจากบ้านไปทันที เจ้าลูกชายอดไม่ได้ที่จะเหลียวหน้าเหลียวหลัง เขาไม่อยากเชื่อเลยว่าปลางจะหายไป หล่อนหายไปไหน หล่อนเป็นเมียของเขานะ ยิ่งคิดจิตใจก็กระวนกระวาย เห็นแต่ดวงหน้าสวยของหล่อนอยู่ตลอดเวลา ป่านนี้จะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้ แต่อีกใจหนึ่งก็คิดค้านว่าบางทีเขาอาจคิดมากไปก็เป็นได้ หล่อนอาจไม่เป็นอะไรเลยไม่ได้รับอันตราย อย่างนั้นหล่อนหายไปไหน เจ้าหนุ่มไม่มีคำตอบสำหรับคำถามนี้ ขามเดินครุ่นคิดมาตลอดทางกระทั่งถึงบ้าน นั่งลงที่ระเบียงในขณะที่พ่อของเขาร้องเรียกแม่ เขาก็ยังคิดวนเวียนอยู่อย่างนั้น ผู้ใหญ่เข้มได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เมียฟัง นางมั่นรู้เรื่องเข้าเอามือทาบอกเบิกตากว้างปากคอสั่น นี่นะเป็นความจริงหรือนี่จริงหรือไอ้ขามมึงนั่งนิ่งอยู่ทำไมทำไมไม่ตอบกูฮะ ขามพยักหน้ามองหน้าแม่อย่างทอดอาลัย เราหากันจนทั่วก็ไม่พบ ตายละมึงคราวนี้ทิดปิ่นกับแม่น้อยเอาตาย ลูกสาวเขาคนเดียวด้วย แล้วเนี่ยเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้กันเลยหรือ หาเวรแท้ๆไอ้ขามมึงหาเวรแท้ๆนางมั่นควบคุมสติไม่อยู่ร้องไห้น้ำตาไหลพราก เจ้าขามเห็นแม่เป็นดังนั้นเขาเองก็กลั้นน้ำตามาเป็นเวลานานก็ผ่านปล่อยให้มันไหลออกมาเงียบๆดวงใจของเขาเหมือนถูกกระชากครั้งแล้วครั้งเล่า การหายตัวไปของปลางไม่ว่าใครก็ต้องคิดไปในทางร้าย และลงได้หล่อนหายไปขณะทำการติดตามล่าไอ้ดำ ต่างก็เชื่อว่านั่นเป็นการกระทำของไอ้ดำเพียงสถานเดียว ผู้ใหญ่เข้มนั่งหน้าเครียด แรกทีเดียวเขาจะจุดตะเกียงเจ้าพายุออกไปค้นหา แต่เมื่อรู้ว่ามันใกล้สว่างเต็มทีแล้วเขาก็ยับยั้งไว้ก่อน ในชั้นแรกเขายังไม่อยากทำให้การหายตัวไปของปลางเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนอื่น พูดง่ายๆเขายังไม่อยากให้ชาวบ้านได้ร่วงรู้กันเลยแม้แต่คนเดียว ขอให้มันเป็นหน้าที่ของเขากับลูกชายก่อน เมื่อมันหมดปัญญาสุดที่จะปิดบังกันได้นั่นแหละจึงค่อยปล่อยให้มันเป็นไปตามเรื่องตามราวของมัน เราพักเอาแรงกันสักงีบหนึ่งก่อนเถอะไอ้ขาม สว่างดีค่อยหากันใหม่ แต่เจ้าลูกชายนั่งนิ่งเหมือนรูปปั้นน้ำตาไหลพราก นางมั่นมองลูกชายอย่างสงสาร นอนก่อนเถอะขามเอ้ยฟ้าสางค่อยออกไปดูกันอีกทีปรางมันอาจจะไม่เป็นอะไรหรอก มันคง เออ มันคง มันคงจะอะไรแม่ มันคงหลงป่าก็ได้ ข้าน่ะก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นแต่ข้าก็อดคิดไม่ได้ว่าไอ้ดำไอ้หมาเวรตัวนั้นมันมันอาจจะทำอะไรปรางเสียแล้วก็ได้ ขามปล่อยโฮออกมาเหมือนไม่ใช่ลูกผู้ชาย แต่พ่อกับแม่ก็เข้าใจลูกชาย และไม่ตำหนิว่าเขาเป็นคนอ่อนแอ ขามยังคงนั่งจมอยู่กับความคิดอันหนักหน่วง ในขณะที่แม่เข้าครัวหุงข้าวต้มแกง และพ่อหลบเข้าไปนอนเอาแรง ชายหนุ่มจำได้ว่าตลอดเวลาตั้งแต่จำความได้จนกระทั่งบัดนี้อายุครบบวชแล้วเขาไม่เคยใช้ความคิดมากมายเหมือนวันนี้เลย ไม่ว่าความคิดในด้านใดทั้งสิ้น ชีวิตของเขาเกิดมาลืมตาดูโลกก็มีอยู่อย่างพร้อมสรรพ พ่อกับแม่ได้สร้างสมเอาไว้รอท่าเขาอย่างเรียบร้อย ไร่นาสาโทอาหารการกินเขาไม่เคยทุกข์ร้อน กระทั่งแม้แต่ความรักหรือสาวรักคือปลางเขาก็คิดว่ามันไม่ได้ยากเย็นสำหรับเขาเลย เหมือนกับว่า หล่อนได้เคยเป็นคู่ครองกับเขามาแต่ชาติปางก่อน และดูเหมือนก่อนที่เขาจะเอ่ยปากฝากรักกับหล่อน หล่อนก็ได้รักเขาอยู่แล้ว หล่อนเป็นผู้หญิงคนแรกที่เขาพึงใจ เขาไม่เคยมองเห็นหญิงสาวคนใดสวยเกินกว่าหล่อน เขาจำงานวันสงกรานต์เมื่อสองปีก่อนได้ดี แม้หล่อนจะนุ่งผ้าซิ่นและสวมเสื้อสีขาวธรรมดาธรรมดาแต่เขาก็เห็นว่าหล่อนงามกว่าสาวใด เขาถือขันน้ำจะเข้าไปสาด แต่ครั้นเข้าไปใกล้หล่อนมองสบตากับเขาอย่างตรงเพง เขาถึงกับงงงันไปทีเดียว ตะลึงอยู่อย่างนั้นและแทนที่น้ำในขันนั้นจะราดรดถูกตัวหล่อน ตรงกันข้ามหล่อนกลับคว้ามันบรรจงราดเขาจนเปียกโชกนั่นแหละเขาจึงรู้สึกตัวได้สติ เสียงเพื่อนฝูงหัวเราะชอบใจกันคลื้นเคลง เขายังจำเหตุการณ์นั้นได้ดี และเขายังจำประกายตาที่สบกันได้แม่นยำดวงตางามคู่นั้นบ่งบอกถึงความรู้สึกภายในใจอย่างลึกล้ำ เช่นเดียวกับเขาขณะจ้องหล่อน เขาก็อยากพูดอะไรร้อยแปดเพื่อให้หล่อนรู้ว่าเขารักหล่อนเต็มหัวใจทีเดียว ขามหวนรำลึกนึกถึงวันที่เขาได้สารภาพรักกับปลาง มันเป็นเวลาเย็นในฤดูร้อน มะม่วงข้างเรือนออกลูกเต็มต้น ขามเอ้ยเอามะม่วงไปให้แม่น้อยหน่อยไป แม่ของเขาส่งตะกร้ามะม่วงให้ เขาดีใจจนพูดอะไรไม่ออกเพราะเขาอยากไปบ้านนั้นอยู่แล้ว แม่ก็ช่างเหมือนจะรู้ใจเขา หรือแม่อาจได้ข่าวระแคะระคายว่าเขาแอบชอบลูกสาวบ้านนั้นอยู่ก็ได้ อันนี้เขาอาจคิดเข้าข้างตัวเอง แต่ความจริงมีอยู่ว่า นางมั่นกับนางน้อยแม่ของปลางชอบพอกันมาแต่ไหนแต่ไร ด้วยความเป็นคนมั่งมีด้วยกันทั้งคู่ มีอะไรก็หยิบยื่นถึงกันเสมอเสมอ เมื่อหนุ่มขามรับตะกร้ามะม่วงจากแม่ได้แล้วเขาก็แทบจะโลดเต้นออกไป อยากจะเหาะเหินเดินอากาศหรือหายตัวได้เสียจริงเพื่อเขาจะได้ไปถึงบ้านนางน้อยไวทันกับหัวใจอันร้อนรนของเขา ขามจ้ำอ้าวอ้าวไม่เหลียวหลัง พักเดียวก็ถึงเหงื่อแตกพลั่กทั้งตัวทีเดียว ปลางเป็นคนออกมารับมะม่วงตะกร้านั้นจากมือของเขา ก่อนที่เขาจะปล่อยให้ตะกร้าหลุดจากมือไป เขาจ้องมองลึกเข้าไปในดวงตาของคนที่เขารัก หล่อนจ้องตอบเขากุมมือหล่อนทันที พี่รักปลาง เขาพูดออกไปดื้อๆแสงเงินแสงทองเยี่ยมฟ้า ขามยังนั่งจมอยู่กับความหลัง ดวงตาของเขาไม่ได้หลับแต่ก็ดูเหมือนเขากำลังหลับใน ข้าที่นั่งนิ่งเอาหลังพิงเสาไม่ไหวติง นางมั่นออกมาชะโงกหน้ามองลูกชายอยู่หลายหนด้วยความเป็นห่วงเป็นใย แล้วก็กลับเข้าครัวไปอีกพร้อมกับลอบถอนหายใจเบาๆ เฮ้ย ไม่น่าเป็นอย่างนี้เลย บ่นเบาๆกับตัวเอง แต่แล้วนางก็ได้ยินเสียงเรียกร้อนรนมาจากหลังบ้าน ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เข้มอยู่ไหม นั่นใคร นางมั่นถามออกไปเพราะยังไม่เห็นตัวคนเรียก ข้าเองทิดมี ทิดมีคือเจ้าของไร่พริกมะเขือในเวิ้งป่าที่เกิดเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ อ้าว มีอะไรเข้ามาเลย ใครก็ไม่รู้ตายอยู่ในบ่อน้ำกลางไร่ของข้าโน่น